พาดหัวข่าววันนี้ใกล้ละ เกษตรกรลุ้นรับเงินเยียวยา 15,000 บาท 9 ล้านครัวเรือนกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษตรเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกรด้วยการแจกเงิน 5,000 บาท 3 เดือนให้กับ 9 ล้านครัวเรือนเข้าสู่คณะกรรมการกำกับดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานในวันที่ 23 เมษายนนี้ เว็บไซต์ The Bangkok Insight รายงานว่านายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรว่าได้เตรียมเสนอเยียวยาตามจำนวนทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 9 ล้านทะเบียนเกษตรกรวงเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนหรือ 15,000 บาท ต่อทะเบียนเกษตรกรโดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานในวันที่ 23 เมษายนนี้ ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 135,000 ล้านบาทผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.สำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันซึ่งมีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า 10 ล้านคนเป็นเกษตรกรถูกดีดออกจากระบบนั้นในส่วนระบบการลงทะเบียนเกษตรกรผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียนได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วยทำให้ ใน 10 ล้านคนระบบ AI ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกรแต่จำนวนนั้นมีประมาณ 3-4 ล้านคนเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทะเบียนเพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเองดังนั้นอีกประมาณ 6-7 ล้านคนหากมีการอุทธรณ์หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือนเพราะว่าได้ประกอบอาชีพค้าขายหรือขับรถแท็กซี่จริงที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่เมื่อประกาศพรกฉุกเฉินกิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้การนำผลผลิตออกขายไปลำบากหากพิจารณาโดยลึกแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้วหากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็จะไม่ทำเมื่อเทียบกับอาชีพกลุ่มอื่นนายอนันต์กล่าวขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยครับ